สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไป เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ วันนี้นะครับเดินทางมาวัดปู่ สี่สิบ นะครับผม นำรายชื่อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ ฝากมาเปิดดวงน้ำปูนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเพื่อได้โชค นะครับก่อนสงกรานต์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับมาหอดมาถึงนะครับผม ครับเอา นะครับ ไปฟังน้ำกันนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปูจะเน้นจะเด่นให้ชุดใดนะครับ ชุดเต็มปูถือว่าแม่นอยู่ได้อพี่น้องเด้อชุดเต็มถือว่าแม่นถือว่าเข้า แต่ว่าชุดที่ปูคัดให้เจาะให้บ่เข้านะพี่น้องเนาะ เอานะครับ มารับชมรับฟังน้ำกันนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเตรียมนะครับท่านผู้ชม รายชื่อเปิดดวงให้ เอฟ ซี ก่อนพี่น้องนะครับผม <laughs> ท่านผู้ชม นะครับบ่าวเฒ่ามานั่งอยู่นี่แล้วพี่น้อง ปูว่าจะได้โชคแล้วสั่นบ่าวเฒ่าสั่นเห็นพี่น้อง เห็นห้างแตนมาครับอยู่ใช่ค่า แบบ แตนตอดบ่าวเฒ่าพี่น้อง <laughs> นะครับปูว่าตอดผู้ใดผู้นั้นถูกเดียวท่านถูกถูกหวยได้บ่าวเฒ่าท่าน ใส่บ่าวเฒ่าพี่น้องเกือบใส่คุมตานะครับท่านผู้ชม เอานะครับ มาเบิ่งไล่ซื้อได้พี่น้องเด้อ นี่ครับมือนี้บ่หลาย นะครับ อ่า มาแล้วก็จะนำไล่ซื้อนะครับ เปิดดวงให้เลยนะครับผมเอาครับนะครับรายชื่อนะครับ ของบ่าวเถามีสามท่านมือนี้นะครับของ เอฟ ซี แม่หมูท่านหนึ่ง นะครับท่านผู้ชมก็จะนำรายชื่อ ให้ปู่เปิดดวงให้นะครับ <laughs> เอฟ ซี เพิ่นก็ถามบ่าวเถามาหลายอยู่นะครับว่าจะเข้าไปหาปู่เมื่อไหร่ นะครับก็บ่ท่านได้บอกเพิ่นเพิ่นจะฝากมาเปิดดวงนํเอาไว้รอบหน้านะพี่น้องไว้มื้อหน้านะครับถามมาเดี๋ยวก็จะมาเปิดดวงให้คือเก่านะครับผม
บ่ดี
ครับกราบ
มัน ต้อง มันต้องห้อง แปดเก้าไปจังซี่ขึ้นเนาะกับแก
กับแก่ที่ปัว
ค่ะ
กราบนมัสการครับปัว
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
อ่าท่านผู้ชมนะครับเนาะได้มาแล้วกะ
ปู่
นำรายชื่อให้ปูเปิดดวงให้เลยท่านผู้ชม สาธุครับผม
เจริญพรเจริญพร
วันที่ผ่านมาในชุดเต็มในเขาอยู่เนาะปูเนาะ
สุดเต็มสุดเน้นบ่เขา
ครับชุดเน้นบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้า เอฟ ซี ได้เบิ่งชุดเต็มก็จะเห็นว่าในชุดเต็มของปูมีสองหก
นั่นนี่
นะครับผม
เอาเอาตัวนี้
ใช่ปู
ตัวนี้อยู่สองหกเนาะ
อันนี้นี่ อันนี้คือชุดเต็มนะครับชุดเต็ม
สุดเต็ม มันบ่เคยออกนอกนอกนอกกันสิดอกหกสองสองหกมันอยู่นอกมันออกแต่ในวงกลมนี่
ครับผม ครับ
หกสิบห้างวด
ครับปู
งวดที่หกสิบหกมันบ่ออกนอกวงกลมนี่ไหม
ครับผมนี่ครับ สองหกนะครับเนาะ
มันเขาได้มาปล่อยตัวนี้ไหม
ครับ
แม่นบ่ นี่เขาปล่อยตัวนี้ เขาเอาตัวนี้มาส้นกันนั่นมา
ครับปูเอาสามคู
นี่เขาปล่อยสามหก สามเก้านั่นสิไหม
สามศูนย์
โอ้ยสามหกสามยังเป็นสี่สามเก้า
สามหกสามเก้าสามศูนย์ครับแมน
แม่น มันมันหกสองสองหกนั่นก็อยู่นี่เฮาบ่เอาสอง
ครับ
สามมันมาแห้งนะเฮาเลยบ่เอาสองสองมันมาตัวร่องหนึ่ง
ครับ ปูบริจับปูบริจับสองหกด้วยท่านผู้ชมเด้อ
มันกันเฮาส้นกันนะ
ครับ
นี่กันส้นกัน เห็นบ่มันสิส้นกันแค่ สองหก
ครับ
สามหกเป็นมา
แม่นครับปู
มันสิส้นกัน สองหก สองหกสามหกอย่างตัวอื่นก็บ่มี
ครับ
อืม
ครับ
ตัวนี้ก็บ่มีมันสิส้นแค่สองคู่
ครับ
อันละ
ท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือชุดเต็มนะครับชุดเต็ม
เต็ม
มาอยู่ครับผมแต่ว่าชุดที่ปูคัดให้ก็จะเหลือ
เขาเน้น เขาเอาสามตัวเดียว
นี่ครับปูคัดให้สามคูสามหกสามเก้าสามศูนย์บอเข่าชุดเน้น
แมน
นะครับผม อ่าชุดเน้นไม่เข้า
เด็ก เด็กเด็กวิ่งเขากับเด็กกันตัวเน้นก็บ่เขา
เลขตัวเน้นกับบอเข่านะปู
เขาเอาตัวเน้นโดดๆเขาโทษ
จะเข่างวดนี้แหละครับผมก้อนสงกรานต์นี่พี่น้อง
แมน นี่มันจะเขาองสิล่ะ
นี่ ศูนย์สามอีกแล้วบอปู โอ้วงให้พร้อมท่านผู้ชมวงแล้วชุดบน
เขาก็เอาสองสองสูตรนี่ล่ะ
ครับ
มันจะส้นกันสี่คู่นะ
ครับปู
งวดก่อนมันส้นกันสองคู่
งวดนี้บริเฮ็ดชุดเต็มให้เบิ่งบ่ปู
ชุดเต็มก็มีอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ไป กันเบิ่งก็สิว่าหลาย
หลาย
อันนี้
<laughs> เอานี่ก็ได้ปูปูคัดไม่ให้แล้วพี่น้องเอาตัวนี้ละ
แมน
เด่นบน เด่นศูนย์ ปูว่าปูถามบ่าวเถาว่างวดนี้ซื้อตัวใดเพราะว่าแตนตอดบ่าวเถาพี่น้องนั่งอยู่ใต้
แมน
นี่ใต้ศาลาเนี่ยครับบางมุมนั่นแหละครับท่านผู้ชม
เอามาเบิ่งหน้าดู
คนจะถือเลข
ครับปูได้ว่าเอ้า ถ้าได้ตอดตอดไผ่แต่ถูกถูกเลขได้ว่าสั่นปูว่าท่านผู้ชมกันนำบ่าวเถาเลยครับบ่าวเถานั่งอยู่นั่นพอดี
เรียบน้ำตาตกเลยล่ะค่ะ
ครับ ยังว่าอยู่ว่าถ่ายคลิปเดี๋ยว เอฟ ซี เห็นตาบวมเลยท่านผู้ชมเลย
เอาจะมีเลขตัวหนึ่งเนาะเป็นเลขมักบ่าวเฒ่า
ปูว่า อืม ครับ อันนี้ชุดบนมาปู
ชุดบน
มาชุดบนอันนี้อันนี้ชุดล่าง
ครับ โอ้ชุดบนชุดล่างเลย
เอามาแล้วบาทนี่
ล่าง
ท่านผู้ชม
ตัวที่บ่าวเฒ่าจัดหนักเลย
อ่า ปูถามว่าบ่าวเฒ่าซื้อตัวใดไว้หลายท่านบ่าวเฒ่าก็ว่าปูผมซื้อลอตเตอรี่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เอาถูกแล้วท่านปูว่า
ฟังเบิ่งคักๆเด้อค่ะ
<laughs> ตอดคน ตอดหลายบ่ปูนี่ผู้ใดดังอยู่นี่ปู
ก็หลายคนน่ะ
หลายคนแล้วปูว่า
ตอดน้ำใดถือเลขน้ำนั้น
โอ
อ่าตอดย่ำใด้ถือเลขย่ำนั้น
คน มาเด้อมาให้มันตอดน้ำกัน
<laughs> มาได้พี่น้องปูว่าปูว่าถ้าตอดไผละโชคดีได้พี่น้องที่แรกเบาเท่าก็โอ้ บวมโมนอปูสนอกว่า
เอาบ่าวเฒ่าซีเอฟ
เออ
ซี เบิ่งในว่าบ่าวเฒ่าซื้อตัวใด
นี่ ปูได้ถามเบาเท่าแล้วครับเบาเท่าแล้วปูผมซื้อเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดลอตเตอรี่
เอาค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ
นะครับซื้อไว้หลายแล้ว
เฮาเน้น
ครับ
สาม โอ้ยเก้ากับเจ็ดเจ็ดกับเก้านี่
เจ็ดกับเก้าปู
หลักสิบ
ครับ
ส่วนล่างนี่ตรงๆนะ
ครับผม
ล่างนี่ตรงๆมันอยากไม่แห้งแน่ก็คือ
ครับ
เจ็ดนี่ล่ะ
เจ็ดบ่ปู อืม
ไม่แห้งทุกสูตร
ฝันดีบ่ปูงวดเนี่ย
ฝันดี
ฝันดี
โอ้
ฝันฝันเห็นเบ้าเถาความ
โอ
โอ้้
เป็นคือยังมันกระแดดเนาะมันมันมันหนาร้อน
สาธุเนี่ยเนาะปู
มัน มันพากันเขาป้าบักนัดมันว่า
ครับ
มันอยู่น้ำต้นไม้ต้นไหลมันก็เป็นเฟียลงมามักมักกระทกลกไหม
ครับ มา
ค่ะ
รู้จักบ่
กระทกโลก
รู้จักค่ะเป็นหมาก
เออมัก
ครับปู
กลมๆ
กระทกลก
ค่ะ
มันมีแต่มักสุกๆมักดิบๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆซ้ำกำปั้นนี่
ครับ ครับผม
มันนี่คนแม่หมูก็ไปจ้องมันมา
ครับ
จ้องมันก็หล่น
ค่ะ
ครับ
อันโตมันหล่นก็ย่อเทียมเด้อซั่นเนาะมาปาดเครื่องแล้วเขาก็ขวดเอาในมันมา
ครับผม
ปรุงซั่นว่า
อืม
เอามาน้ำยาใหญ่
<laughs> สาธุนะครับเนาะสมพรที่ปูวาจะ
เอาค่ะท่านผู้ชม
แม่นสมหล่นพะนะ
ได้โชค หาได้โชคก็จะได้นี่แหละพี่น้องได้มาซอยลงขั้วปู
แม่น
ลงขั้วปูท่านได้แล้วท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ทางกำลังเฮ็ด
สร้างกำลังเห็ดเนาะพี่น้อง
เอาวันนี้จะเป็นยังไงเนาะค่ะ
หาได้โชคไงสมพรปากปูว่าฝันดีฝันเห็นเบา
แม่น
สมกับแตนตอดบ่
เถ่าพร้อม <laughs> เอาชุดบนเด่นบนนี่ว่าปูเด่นศูนย์เลยป่ะครับ
แม่นเด่นศูนย์เพราะว่า
ครับ
มันซ้นกันศูนย์นะ
ครับผม
บนเฮาเอาสองสูตรซ้ำเก่าน่ะเอาเอาแต่สูตรมันสิเป็นสูตรของตัวนี้เป็นสูตรเป็นอันนี้งวดที่หกสิบหกนี่นี่
ครับ ครับ ครับปูอืม
นี่ มันกลับพอมันขึ้นหลายตัวนี้ตัวกลับมันตัวนี้ตัวตรงมันมันว่า
ครับผม ครับผม
นี่มันงวดที่หกสิบหก
ครับ
งวดนี้จะเป็นงวดที่หกสิบเจ็ดไหม
ครับปู
เอางวดที่เอาสูตรนี่ละมาส้นใส่สูตรนี้
เอาสูตรนี้ ครับ
นี่ละ
อืมมาส้นใส่สูตรนี้
แมน
ครับก็เลยเด่นศูนย์เอา
นี่ส้นส้นคู่โต
ครับ
นี่มันส้นกันสี่คู่งวดงวดที่แล้วมันส้นกันตะสองหกสามหก
ครับผม ครับ
เฮาเลยมาเน้นสามหกหกสาม
ครับ
เฮาเน้นสองสองนี่บ่มาหลักสิบพะนะหกสิบกว่างวดเอามาดับมัน
ครับ ครับปู
ออกตัวดับ
อืม
บ่ถืองวดที่แล้ว
ครับผม
เฮาเฮาดับถึกตัวกดตัดตัวใดออกตัวนั้น
ครับ
<laughs> ส่วนส่วนส่วนล่างนี่สี่คู่ตรงๆนะ
ครับ
ค่ะ
คันเน้นเฮาก็เน้นหลักเจ็ดนี่ล่ะ
ครับ
เจ็ดมันมาแห้ง
ครับ
ก็จะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดสองนะคะ
สามสามกับเจ็ดมาหนึ่งตัวใช่ไหม
สามกับเจ็ดมาหนึ่งตัวที่ปู
แมนมันมันสามสิบเก้างวดอะเด้
ปู
สามกับเจ็ดมาหนึ่งตัว
เจ็ดกับเก้าว่ามาน้ำกันบ่ครับ
เจ็ดกับเก้ามานํกันได้คือกัน
ครับ
แต่ว่าเฮาบ่จับนะ
บ่จับมาปู
เฮาเฮาเน้นเน้นให้สี่คู่
ครับ
นะ
อืม
บ่บ่เน้นทุกคู่
เพราะว่าปูจับเจ็ดอยู่หลักสิบด้วยพี่น้องเด้อ
แมน
เก้าก็อยู่หลักสิบนะครับ
กับเก้า
หาผู้ใด
กันมากันมันมาหลักสิบนำกันมันสิเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจังซี่นะกันมัน
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอืม
มันมากันมานำกัน
ครับผม
แต่ว่าเฮานั่นเน้นเน้นตัวที่นั่นเลย
ถ้าเน้นขึ้นเน้นเจ็ดมาปู
แม่นเน้นเจ็ด
นี่ครับท่านผู้ชมก็จะโหอยู่ว่า
เน้นเจ็ดรองเก้า
ปูจะวงให้ตัวใดสี่ชุดตรงๆล่างหาลอตเตอรี่หาฉลากกินแบ่งนะครับบ้าวเทาได้ไว้แล้วนี่ครับเป็นจังบุญคือปูวาเด้อท่านผู้ชมเด้อแตนตอดได้โชคไงสันปูวาถามมาวัดนี่ผู้ใดแตนตัวแตนตอดนี่ได้โชคถือเลขกันสู้คนปูวา
แม่น แม่น
เออมามาเด้อไม่ให้แตนตอด
ส่วนส่วนบนเฮาวงกลม
ครับ
ส่วนบนนี่กลับพร้อม
ครับ
คันเฮาคันเฮาเน้นเฮาก็จะเน้นตัวกลับมันตัวในวงกลมตัวกลับ
ครับ
นั่นล่ะมันมันสิมาสี่ห้าหกไหม
ครับ ครับ
อันตัวนี้นี่มันจะเป็นงวดที่ งวดที่สี่สิบ สี่สิบสี่สี่สิบห้า
ครับผม
นี่ประมาณนี้แหละ
ครับปู
ส่วนส่วนอันนี้ ตัวที่มีสี่ห้าหกเห็นไหม
ครับ
เฮาตัวเด่นมันมันมาเด่นที่ห้ากับหก งวดก่อนมันหนึ่งสองสามไหม
ครับผม ครับ
มันก็มาที่สองมันเด่นสองกับสามแต่ว่าเฮาเน้นสามนะ
ครับ
ขณะ งวดนี้ สี่ห้าหกเฮามาเน้นสี่กับห้า
ครับ
ก็เลยวงกลมที่
วงกลมที่ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
แมน
ครับ
กับพร้อม
ครับผม
นี่ละ
ชุดบนกลับตัวด้วยได้พี่น้องเด้อนะครับ เด่นศูนย์
เฮาเน้นในวงกลม
ครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าไอ้ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปด
แมน
นะครับ ปูเด่นให้สองคู นะครับ เพราะว่ามันเด่นสี่ห้าหกปูเลยจับสี่กับหามา วงกลมให้ศูนย์สี่ศูนย์ห้ากลับตัวด้วยด้วยครับ ชุดบนนี่กลับตัวด้วย นะครับ วิ่งวิ่งศูนย์ นะครับ ล่าง เจ็ดกับเก้าปูก็บอกแล้วว่าเด่นเจ็ดพี่น้องนะครับถ้าปูจะว่องก็จะโฮยตัวใดนะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเก้าศูนย์เก้าสองสี่ชุดตรงๆล่าง เจ็ดกับเก้ามาด้วยกันได้ถ้ามาคือมาเจ็ดเก้ากับเก้าเจ็ด
ฮอด โค้งสุดท้ายเฮาจังสีวงกลมเม็ดเดียวให้
อ่ะ ครับแมนปู นะครับ เพื่อได้โชคนะปูเนาะ
แมน
ผู้ใดกลับมาสงกรานต์พอดีมีบุญงานบุญที่วัดสงกรานต์พอดีป่ปู
แมนสงกรานต์
สิบสองครับท่านผู้ชมครับ
สิบสองสิบสาม
วัดคอนสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อนะครับศรีสุขห้วยโมงนะครับ
มามากินข้าวปุ้นน้ำกัน
กินข้าวปุ้นน้ำกันท่าศิลาอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครพี่น้อง
แล้วก็มาให้แตนตอดนำกัน
มามาให้แตนตอดจะได้โชค
แมน <laughs>
จะได้โชคคือบ่าวเฒ่า
เอา นะครับ สมพรปูให้พรแล้วปูว่าถูกถูกแล้วล่ะเบ้าเถาสัน แต่ว่ากับบ่ได้บ่ได้เห็นเห็นว่าตัวเลขของปูตัวใดที่พี่น้อง ปูได้ถามมาเบ้าเถาซื้อตัวใดซื้อตัวใดหลายก็เลยบอกปูว่า ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเด้อปู ถูกแล้วสันปูว่าท่านผู้ชม เข้ากับชุดล่างปูพร้อม
ตรงกันเป๊ะเลย
ตรงกันเลยพี่น้อง อ๋อนะปู หาได้โชคใส่สงกรานต์ได้พี่น้องได้แคปหน้าจอครับ ชุดบนชุดล่าง
ปี ปีใหม่เก่าเฮา
ครับผมกราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม ครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ